กันในวันนี้นะคะ เรื่องของเกิดเหตุไฟไหม้รถทัวร์สองชั้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ ขณะมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ ผู้โดยสาร สี่สิบ รายหนีลงจากรถได้ทันค่ะ จึงไม่มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ เมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากหลายหน่วยงาน พร้อมด้วยรถดับเพลิง ห้า คัน ระดมฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้บนรถทัวร์ สอง ชั้น ของบริษัทวิริยะทัวร์บริเวณหลักกิโลเมตรที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตามลำปางค่ะเข้าตัวจังหวัดลำปาง ตำบลนาแสง อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง โดยใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาที จึงสามารถเข้าควบคุมเพลิงไว้ได้ โดยในที่เกิดเหตุพบคนขับรถและผู้โดยสารกว่า สี่สิบ คนที่หนีลงจากรถคอยเฝ้าระวังเหตุการณ์
เบื้องต้นคนขับรถให้การว่าก่อนเกิดเหตุขณะขับรถโดยสารเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่โดยออกจากกรุงเทพเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเกิดควันไฟลุกไหม้บริเวณเครื่องยนต์และมีไฟระบบแจ้งเตือนบนหน้ารถปัด บนบนหน้าปัดรถแสดงขึ้นมานะคะตนเองจึงจอดรถข้างทางจากนั้นค่ะก็ได้เกิดเหตุไฟลุกไหม้จากท้ายรถอย่างรวดเร็วผู้โดยสารต่างก็วิ่งหนีลงจากรถทัวร์อย่างรวดเร็วโดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยทางสำนักงานปภ.ลำปางค่ะก็ได้มีการจัดรถรับส่งผู้โดยสารที่ตกค้างไปยังป้อมยามหลังเทินอำเภอเกาะคาเพื่อเปลี่ยนถ่ายรถไปยังจุดหมาย
อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงลำปาง ตำรวจสภ.เกาะคาจังหวัดลำปาง เข้าตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้ว เพื่อสอบสวนคนขับรถเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงไหม้รถทัวร์ในครั้งนี้ต่อไป